สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับโอดินอีกเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงของโอดินฟินกับเกลือนะครับ หลังจากที่ผมสุ่มไปแล้ว รอบหนึ่ง กิจกรรม สุ่มกล่อง
Establish a path.
skin ขั้นสูงนะ ได้เฟนิกซ์ไป650ปองก็คุ้มนะราคาเต็มมัน1,200เดี๋ยวผมจะมาเอา แบบไม่ลดราคานะรอบนี้ จะเอาเฮเลนนะแต่ดูว่าจะใช้กี่ปอง เดี๋ยวลองทีละ10กล่องกัน กล่องหนึ่งมันต้องใช้สักอันน่ะ ก็ประมาณ55กล่องอ่ะถ้าตกอันกล่องละอันนะ เดี๋ยวเรา55กล่องก็งั้นเรากดครั้งละ11แล้วกัน เพราะมันกล่องละ15ใช่ไหมเอา11จัดไป โอ้โห ขาดทุนไป2นะ22นะ22เรามาเปิดในนี้ดีกว่า โอ้โหขาดทุนว่ะ22ครั้งผ่านไป22กล่องแล้ว
A thousand.
33กล่อง โอ้โหขาดทุนอยู่นะ33แล้ว33 44กล่อง โอ้โหขาดทุนอยู่นะ โอ้ขาดทุนยับเลยนะ44กล่อง อีกรอบนึง ถ้าเกินก็คือ แต่ก็ยังดีกว่าซื้อราคาเต็มอยู่ดีอะ55กล่อง อันนี้55กล่องละ มา11กล่องสุดท้าย ยังไง ไป กินไม่ออกให้กูเลยวะ โอ้โห ขาดอีก7กล่องนะถือว่าขาดทุนยับเดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิดหน้านั้นเลยดีกว่า ตอนนี้มี48ใช่ไหม48
This is
ขาดทุนไป7อันนะ เราซื้อทีละอันนะ ทีละ2เลยไป2 2 2แม่งก็ได้2จริง50แล้ว50แล้ว เลข5อัน51 53กล่องละ54กล่องเอ้ย59กล่องเดี๋ยวพูดผิด59กล่อง52อัน60กล่อง โอ้โหอย่างเกลือ61โอ้โห62แล้ว โอ้โห63อ่ะ65ไป เปิดมา ครบแล้วมั้ง65กล่อง
Establish a
The east wind carries tidings, and as the flowers greet the morning faithfully,
65 กล่องคูณ 15 ใช้ไป 975ปองแล้วโอ้โหยับ
we reminisce annually.
โอ้โหแม่งเกือบไปถึงราคาเต็มอะ เกลือยับเกลือยับเลยวะ ไม่ควรสุ่มทีละครั้งนะไม่เหมาะเท่าไหร่ สัก5ก็ยังดี5หรือ10 5ถึง10ครั้งอะสุ่มน้อยไปน่าจะเกลือ โดนเยอะเลยเนี่ย